สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา react เพลงของวง INI นะคะชื่อเพลงว่า WeAre
ถูกต้องก็คือเป็น MV ตัวที่ 2ของอัลบั้มนี้นะคะก็คือ่ที่
ที่สอง ใช
comeback มา เพลงแรกนะตอนที่เราถ่ายเพลงแรกเราปล่อยยังวะยัง
ยังณตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อย
เดี๋ยวมันจะตามไปค่ะทุกคน
ใช่มันจะต่อจากเพลงแรกนั่นแหละแต่เพลงแรกชื่อเพลงว่าอะไรวะ
Call 119
เพลงนี้ก็เป็น WeAre
น่าจะ
อ่ะ
คนละมูดกันแหละดูแล้วอ่ะ
ใช่อันนี้น่าจะแบบช้าๆหน่อยสรุปโดนแกง
กูว่างั้นแหละไป
อ่ะไป อาจจะช้าเลยนะ
อาจจะไม่ได้ช้าขนาดนั้นหรือเปล่า
อาจจะมีจังหวะนิดหน่อย สดใสแหละอ่ะเดี๋ยวดู
โอ
โอ้้
หล่อมึงเพลงเพราะอ่ะ
โหเพลงดี ใช่ โอ้ โอ้
จำชื่อทุกคนไม่ได้อยู่นะ
น้องน้องชื่ออะไรโอ้ โอ้ย น่ารัก โอ้ โอ้ย้
โอ
ฮิโรโตะ โอ้
สีฟ้า
โอ้ยน่ารัก
โอ้
หล่อมากใช่คนนี้คนนี้ดีมากเลยเขาชื่ออะไรวะมาซายาปะ
ไม่รู้จำไม่ได้
จำไม่ได้
เพลงดี
เพลงน่ารักเพลงสไตล์เธอเลย
แล้วเซตเนี้ยก็คือหล่อมาก
ใช่หล่อทุกคน โอ้ย
ทาคุมิ
น่ารักเขาชื่อทาคุมิใช่ไหม
ใช่คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ
มันเป็นอะไรที่พูดยาก
ไม่ต้องพูดแล้ว ดูดีหล่อมากเลย ว่ามึงหล่อจริงๆแบบช็อตนั้นอะ
ฉันชอบน้องอ่ะ
ฉันจำไม่ได้
ชุดยาแบบแท้เทชุดนี้จะแบบน่ารักน่ารักอ่ะ
มีความสดใสขึ้นมา
เออ โอ้ดีมาก
น้องเขาชื่อจินใช่ปะ
จำไม่ได้ ประเด็นอ่ะ โอ้
สีฟ้า
หล่อมากเลยนะ
ดูเสียงฝันทำผมสีน้ำเงินบ่อยนะผมฟ้าอะไรเงี้ย
มัน แต่ว่าเข้ากับน้องนะ
ดูดีหล่อมากเลย
โอ้ยฉันชอบน้องแล้วเขาชื่อมาซายะแหละใช่แหละสรุปไม่ใช่ โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ย โอ้ย
เขาหล่ออ่ะ
พี่โรโตหล่อมาก
ฉันชอบ MV นี้มากเลยอ่ะ
เพลงเพราะ
เพลงเพราะ
น้องหล่อมาก
หล่อ
เพลงจะแรงมากนะโค้ดอัพทุกคนเลยนะ โอ้ น้องน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยเซ็ตผมแล้วแบบ โอ้ย โอ้ยน่ารักมาก เสียงลง โอ้ยฮิโรโตะน่ารักมากเลย เลือกไม่ได้เลือกเรียนไม่ได้
เราไม่ต้องเลือกเราจะเก็บทุกคนไว้
คีบลง เออ โอ้ย น่ารักว่ะ อ๋อ
โอ้
อือหือ
หล่อ
หล่อทุกคนหล่อมากเพลงดี
หล่อมาก เพลงเพราะเพลงดี
โอ้ยแต่แล้วใจ แต่ฉันเล่า
ฉันว่ามันไม่น่าจะเศร้าอย่างนั้น
เพลงมันไม่ได้เศร้าหรอก
แต่เราไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร
หรือมันอาจจะเศร้าแต่เราไม่เศร้าแล้วแกเพราะว่าเราหวีด <laughs> เราหวีดแรงมาก
เพราะเราบัวแต่ไอ้นี่ก็แบบโอ้หล่ออะไรอย่างงี้
ใช่ หล่อหล่อหล่อจริง
ตลอดจริงๆอาจจะด้วยเพราะว่าเห็นหน้าชัดๆแล้วภาพมันชัดแบบมาก
หล่อทุกคนเลยเนี่ย เห็นชัดด้วย ครบ Full HD อ่ะ งงมากหล่อจนงงแล้วเนี่ย ว่าเขาคือใครวะ
เดี๋ยวสักวันเราต้องจำชื่อได้แน่นอนไม่ต้องห่วงทุกคนแต่ว่า
ใช่
ก็นั่นแหละเดี๋ยว
จากวันนั้นอะวันนั้นเมื่อไหร่ไม่รู้
ต้องขอเวลาหน่อย ก็ตั้งแต่เจลวันเรายังต้องเรียวรีแอคไปตั้งกี่ครั้งกว่าเราจะจำได้
ต้องใช้เวลาทุกคน
ต้องใช้เวลา สมองน้อย
จะไม่ไหวหรอกหวีดผู้ชายเยอะมากแทบจะทุกวงเลยแต่จำชื่อไม่เคยจะได้เลยตอนเนี้ย
ก็ใครที่ยังไม่เคยดูเนาะแบบหนุ่มๆ INI ก็สามารถลองเข้าไปดูกันได้นะคะ
อืม ใช่
ไปฟังเพลงแรกของน้องก็ได้
ใช่เพลงแรกอะไรวะ
Rocketeer ก็ได้อะ
Rocketeer คือเพลงเดบิวต์ที่ปล่อยมา
ไปดูเพลงรีวิวก่อนก็ได้เพราะว่าแบบดี
หรือจะเพลงอัลบั้มนี้เพลงแรกก็ Call 119
Call 119
เออ
คือมีหลากหลายมากทั้งแบบแนวแบบเท่ๆหรือว่าสดใสอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่เอาเป็นว่าก็อย่าลืมไปดูกันนะคะวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย